หลังจากความเดิมตอนที่แล้ว ถูกจับมาในห้องขังเดี่ยวเพราะข้อหาอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระมาก สำหรับวันนี้ เราจะทำอะไรกันต่อมันไปดูกันเลย เฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลย อะไรเนี่ยทำไมฉันต้องโดนจับด้วยฉันแค่ทำความสะอาดเองนะ ไอ้ผู้คุมบ้า ไหนแกมาบอกฉันซิว่าแกจับฉันข้อหาอะไรอ่ะฮะบลูค ก็แกเนี่ย มันไส้เฉยๆไม่มีอะไรเว้ย เอา ทำไมทำกันอย่างนี้อ่ะบลูค นายน่ะไม่เข้าใจหัวอกคนเป็นคนโดนจับหรอกนะ สักวันหนึ่งนายอย่ามาโดนจับแล้วกัน เฮ้ย ฉันขอตัวไปทำงานก่อนละ เฮ้ย มีใครอยู่บ้างเนี่ย จาคอบ จาคอบ นายมีอะไรฉันแลกเปลี่ยนมั้งไหม ไม่มีหรอกแต่นายจะเอาก็มาดูเนี่ย ฉันมีถุงเท้าหนึ่งอันเป็นอาวุธน่าจะพอได้นะ ขอบใจมากแต่ฉันเอาไว้ก่อนดีกว่า ฟิลมีอะไรฟิลเอาหวีไปแลกเหรอ แล้วก็หนังสือไม่เอาอ่ะฉันไม่ใช่คนชอบอ่านหนังสือเลยเท่าไหร่ ทอม โอ้นี่ทอมมี pickaxe ด้วย แต่ต้องใช้โอ้ emerald เยอะพอสมควรเลยนะเนี่ยทอม ลดให้หน่อยสิ ลดไม่ได้หรอกเพื่อนแค่นี้มันก็เต็มเกินแล้วเนี่ย หายิ่งยากๆอยู่ไม่ต้องมามองหน้าฉันเลย แกนั่นแหละมองหน้าฉันเพื่อน สตีฟ นี่สตีฟมีอะไรขายบ้าง สตีฟ สตีฟอยากได้สบู่เหรอ โอ้ ได้สตีฟ ฉันยังพอทำธุรกิจกับนายได้ แล้วนายจะเอาสบู่ไปทำอะไรอ่ะ นายไม่รู้อะไรเพื่อนฉันน่ะชอบเก็บสบู่เป็นที่สุดเลย ตอนอาบน้ำนี่ต้องโยนสบู่ลงไปข้างล่างแล้วให้คนอื่นเก็บอุ้ยมันฟินมากเลยนะ เฮ้ยฉันไม่ยุ่งกับนายแล้วดีกว่าสตีฟ เฮ้ยนี่ใครออสติน เอ้ยออสตินมีกุญแจด้วยเหรอออสตินนี่กุญแจทำอะไรเหรอ กุญแจทำอะไรน่ะเหรอนายก็ต้องลองซื้อไปดู นะ รับรองว่าคุ้ม จริงเหรอ โอเคเดี๋ยวฉันจะลองนะ แดนโอ้ นี่แดนเอารับเหล็กเหรอ แดนรับเหล็ก เอ้าเพื่อนหายไปไหนกันหมดแล้วนี่มันถึงเวลาอาหารเย็นแล้วสินะ เฮ้ยฉันต้องไปกินอาหารเย็นไม่งั้นผู้คุมฆ่าฉันอีกแน่นอนฉันได้เข้าห้องขังเดี่ยวอีกแล้ว ไม่เอาหรอก ฉันไม่อยากเข้าห้องขังเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว รอฉันด้วยสิพวกนายไม่รอฉันเลยแต่ก่อนจะเข้าห้องเฮ้ยไอ้รูนี้มันขัดใจจริงๆเลยขอทำความสะอาดหน่อยเถอะ ทำความสะอาดยังไงน่ะ ฮัลโหลฉันอยากทำความสะอาดมันน่ะทำยังไงเฮ้ยทำได้แล้ว มีอะไรกินบ้างไหนดูสิ ไหนดูสิ มีอะไรกินบ้าง เนื้อเหรอ เนื้อ ฉันขอตุนไว้แล้วกัน เนื้อ30 อันเพื่อตอนกลางคืนหิว เออคุกกี้ นี่มันฝรั่งเหรอ ขอมันฝรั่งหน่อยแล้วกัน กินรองท้อง มีอะไรอีกไหม ขนมปังก็ได้ ขนมปัง ขนมปังไว้กินแค่หิว ขนมปัง ตอนนี้เรามาดูดีกว่าว่าใครขายอะไรบ้าง อุ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ทันแล้ว ถึงเวลาทำงานแล้วสินะ มาเก็บขยะก่อน ฉันต้องทำอะไรจุดๆนี้ก่อน ฉันต้องทำความสะอาดมัน อยู่ไหนอีกนะ ที่ทำความสะอาดของฉัน นี่ แล้วเนี่ย เจอร์มี่ นายอย่ามายุ่งเวลาที่ฉันทำความสะอาดได้ไหม ฉันจะความสะอาด นายนี่ชอบมาจับฉันทุกทีเลย เฮ้ย ฉันแค่อยากทำความสะอาดของฉันเฉยๆนะ อย่ามายุ่ง นี่ใครเนี่ย เคลเคลเคล ชื่อนายนี่มันเรียกยากชะมัดเลย เคลเคลเคล ใช่ซะที่ไหน ไม่ เฮ้ยไม่ ไม่ เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่มีสองตัวเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ นายไป featuring อะไรกันตรงนี้ ไมค์กับทอม ปะโท ฟิล ฟิล จาคอบ จอแดน จอแดนรับอะไร เอ้ย นี่ไง จอแดนมีไม้กระบอง ผู้คุม จอแดน นายไปโดไม้กระบองนี่มาจากไหนอะ
นี่มันก็เรื่องของฉันนะฉันจะมาจากไหนมันก็ไม่ใช่ธุระของนายหรอกนะ
เฮ้ย ถามแค่นี้ก็ไม่ได้ ไปก็ได้ โจ โจ นายมีอะไรให้ฉันแลกไหม มันก็แล้วแต่นายจะคิดเลยนะ ว่ามันคุ้มที่จะแลกไหม โจมี emerald เหรอ มี emerald แต่ต้องใช้หวี เฮ้ย นี่มันเวลาทำงานนี่นะ ฉันมัวแต่ดูอะไรไร้สาระอยู่ได้ ปะโถเอ้ย แล้วฉันจะออกไปจากคุกนี้ได้ยังไงเนี่ย ถ้าฉันยังมัวเดินเล่นอยู่แบบนี้เนี่ย ฮะ ไม่มีที่ที่ให้ฉันทำความสะอาดเลยหรือไงเนี่ย ที่ทำความสะอาดมันหายไปไหนหมด ฮะ นี่ไงเจอแล้ว อย่านะฉันแค่ทำความสะอาดนะผู้คุม อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันจะต้องไปทำงานเผาเหล็กให้ได้ ฉันจะไม่อยู่ ฉันจะไม่ทำความสะอาดกวาดแบบนี้อีกต่อไป ต้องไปเผาเหล็ก จะต้องไปเผาเหล็ก ฉันจะไม่ทนไม้กวาดโง่ๆอันนี้อีกต่อไปแล้ว เฮ้ย ได้แต่พูด ตอนนี้ก็ได้แต่กวาดเนี่ยแหละ ใช่ไหมผู้คุม บรูค บรูค ฉันอยากจะต่อยหน้านายจังเลยเพื่อน
อืม
แกก็ลองดูดิ รับรองว่าเรื่องนี้จบไม่สวยแน่ เฮ้ย ขอโทษก็ได้ ฉันจะต้องออกไปจากที่นี่ เฮ้ย เก็บขยะอุ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเนี่ย บลูก นายอย่ามาทำแบบนี้กับฉันสิบลูก บลูก ไม่ดีเลยนะรู้ไหม ฮะบลูกฮะ บลูก อย่ามาไล่ตีฉันแบบนี้ รู้ไหมว่ามันเจ็บขนาดไหน ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเว้ย ฮะ ก็แกพูดว่าแกจะหนีไม่ใช่เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอา ไม่เอา อย่ามายุ่งกับฉัน อย่า เข้าก่อน เข้าก่อน ปิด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 สิ เฮ้ย โอ้ โอ้ไม่เอา บลูกออกไป บลูกออกไป บลูก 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 บลูกอย่า บลูกอย่ามายุ่งกับฉัน บลูก บลูกอย่า บลูกไม่เอา อย่ามายุ่งกับฉัน บลูก อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม บลูก บลูกไม่เอา ฉันโดนจับอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันทำอะไรผิด ปะโถเว้ย ฉันโดนจับอีกแล้ว มาเข้าห้องขังเดี่ยวฉันแค่มาเก็บขยะเฉยๆนะเว้ย เฮ้ย ฉันจะจำหน้านายไว้ ไอ้บลูก ไอ้บลูก ทำไม แกจำฉันได้แล้วแกจะทำไม ฮะ แกจะทำอะไรฉันได้ คอยดูเถอะ ไอ้บลูก สักวัน สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องมาลงโทษแกได้ เฮ้ย อย่าให้แกทำผิดมั่งแล้วกัน เฮ้ย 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 ฉันไปทำความสะอาดต่อดีกว่า ฉันไม่ยุ่งกับแกแล้ว อย่ามายุ่งกับฉันนะเว้ย ฉันแค่มาทำความสะอาด ดีมาก ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เข้าใจไหมว่าอย่ามายุ่งกับฉันน่ะ รู้ไหมฉันเป็นนักโทษนะเว้ย ฉันใหญ่ไหมเว้ย นักโทษมันจะไปใหญ่กว่าผู้คุมได้ไง เออวะแล้วฉันจะไปใหญ่กว่าผู้คุมได้ยังไง ไอ้บลูก เสร็จ เดี๋ยวเสร็จฉัน ปะโถเอ้ย นี่มันเวลาอะไรแล้วเนี่ย นี่มันเวลาอาบน้ำ ฉันยังไม่เคยไปอาบน้ำเลยนี่วะ ฉันต้องไปอาบน้ำ รู้สึกว่าตัวเหม็นเลย ตัวเหม็นหน่อยแล้ว ไม่ได้แล้ว ฉันต้องไปอาบน้ำ ไหนที่อาบน้ำอยู่ไหน ที่อาบน้ำอยู่ไหน ปะโถเว้ย เฮ้ย ตอนเรามาเรามาทางนี้ เฮ้ย นั่นไง ตอนเรามาเรามาทางนี้ เฮ้ย นั่นมันทำอะไรกัน อาบน้ำก็เสร็จแล้วเหรอ ไม่เอา ฉันยังไม่ได้อาบเลย ขอไปอาบก่อนแล้วกันเนาะ อาบน้ำ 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 ฉันขออาบน้ำหน่อย เย็นชื่นใจ เย็นกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย อาบน้ำหน่อยเร็ว อาบน้ำ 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 โธ่เอ้ย น้ำไหลมาแค่นี้ ทำไมน้ำมันไหลน้อยจังที่นี่มันจะประหยัดน้ำไปไหนเล่าปะโธ่เอ้ย อย่าประหยัดน้ำนักเลยนะ ประหยัดไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรดีมาหรอก เฮ้ย เหนื่อยนะเฟ้ยอาบอะไรเออเสร็จแล้ว ฉันอาบเสร็จแล้วนี่เวลาตอนเย็นแล้วสินะ ตอนเย็นแล้วเฮ้ย เจสันทำไมนายไม่เข้าพวกล่ะ ฉันเบื่อนะ แต่ฉันเข้าไปนี่รับรองว่าฉันโดนจับแน่ๆเลยทำไมเหรอนายมีอะไร ถ้านายฟังแล้วนายอย่าไปบอกใครนะฉันมีอาวุธร้ายแรงอยู่ จริงเหรอ นายขายฉันได้ไหม มันก็ได้นะแต่นายต้องเอาเพชรมาแลก โอ้โหใช้เพชรเยอะจัง ถ้านายอยากออกไปจากที่นี่ราคาแค่นี้มันจิ๊บจ้อยนะเฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนกันหมดแล้วมันถึงเวลานอนแล้วสินะ มันถึงเวลานอนแล้ว เอาละฉันรู้วิธีที่จะออกไปจากที่นี่แล้วจอร์จจอร์จนี่นายต้องการจะออกไปกับฉันไหม ฮะ ฉันไม่ออกไปกับนายหรอกนะฉันกลัวจะตายอีกแป๊บเดียวฉันก็จะได้ลดโทษแล้วถ้าฉันออกไปกับนายถ้าฉันโดนจับได้ฉันจะโดนโทษหนักขึ้นนะสิ โธ่จอร์จ เดี๋ยวฉันหาแนวทางดีๆให้แกแล้วนะเว้ย คืนนี้ท้องฟ้าช่างสวยจริงๆเลยแต่มันจะคงจะสวยกว่านี้เนาะถ้ามันอยู่นอกคุกนี่ ไอ้คุกบ้านี่ นอนดีกว่า ตอนเช้าแล้วสินะ
เอาละครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเป็นวันที่2แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะหาทางออกต่อไปเรื่อยๆเป็นคลิปต่อไปตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครขายอาวุธอะไรให้เราเนาะ แล้วเราจะออกไปยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามเกม Minecraft แบบภาคเนาะ สำหรับวันนี้ see you again tomorrow ไม่ tomorrow เดี๋ยว see you again ตอนไหนก็ได้เจอกันใหม่นะครับ นะ อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะบ๊ายบาย Minecraft Infinity สวัสดีครับ